สวัสดี อ่ะ เรามีทั้งหมดห้าถุงไดมอนด์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ใครนะไม่ได้คาดหวังนะ แบ่งป๊าป๊าสักถุงได้ไหม
ใช่
อ่ะ อ่าไดมอนด์เปิดกันเลยหนึ่งถุงแรกเฮ้ยมันคือลูกอะไรเอ่ยปลาน่ารักอ่า
โลกมากเลย
ตอบแล้วคุณแม่คิดว่ามันเป็นรูปอะไรอ่าสีอะไรอ่ะสีอะไร
ไม่ใช่ปลานีโมมันต้องเป็น
น่ารักน่ารักเลย ดูกันเลยนะคะปลาตัวดูซิสีเขียวจะเป็นรูปอะไรปลาปลากระเป้าหรือเปล่า มันคือ ปลา โอเคค่ะ ไหน แล้วก็แล้วก็มาดูนะ
ไม่ให้ป๊าป๊าแล้ว
ไม่ให้เหรอปลาแล้วเอ๊ะ
อีกแล้วอ่ะแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่แชมพู
ท้ายจริงเหรอ ใช่ไหมเป็น lobster ส่วนแม่ได้ baby เย็นกันดีกว่า
หนูเอากล้องโกโบนะ
ได้อ่ะหนูแล้วมันบอกว่ามันเป็นแม่เหล็กใช่ไหมคะอัน นี่น่ารักสีเดียวกับไอ้นี่เลยอะค่ะแน่นๆเลยค่ะ นี่
อืมค่ะ
ของใครก็ได้ค่ะ อันไหนค่ะ ครั้งต่อไป
ไปจ้า
ฝากไดมอนด์ด้วยนะคะ ก็เลยต้องพูดว่า คุณมัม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  เดี๋ยวจะติดเล็บไดมอนด์ให้ดูให้เพื่อนๆดูไงคะว่า อันนี้เป็นนิ้วโป้งนี่มันเลือกได้หรือยังเอ่ย มุ้งมิงมุ้งมิงกันไป ทำให้ไดมอนด์ทำเพื่อไดมอนด์จริงๆไดมอนด์ก็ไม่ค่อยดูการ์ตูนนะ หรอชอบระบายสีมากมากเพราะอะไรระบายสีแล้วมันมันมันเป็น
ไงไงมัน มันมันใช้แรงหนูเลยค่ะ
ทำยังไงเทควันโด ทำยังไงให้
ติดติดให้เยอะๆ
ติดให้เยอะๆอ่ะ เดี๋ยวขอเอา สายฟ้ามา
บางบางอันอ่ะ
ค่ะ นิ้ว นิ้วนางสิ
ยี่สิบ
ยี่สิบมีนิ้วอะไรบ้างเอ่ย
นิ้วเท้า
นิ้ว
ยี่สิบ
โอ้โหมีนิ้วมือยี่สิบนิ้วเลยเหรอ รวมกันเป็นยี่สิบนิ้ว
ติด
เราจะได้ bye bye เพื่อนๆกันไหมคะ
อ้าวโอเค
เช็คดูเนี่ยว่าติดครบหรือยัง ว่าไดมอนด์จะพาเล่นอะไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย